สังโฆรักษา เจ้าหนีไปหนีมา ให้กลับคืนมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮาเด้ออยู่ไฮ่อยู่นา
พ่อ อืม เพิ่นเฮ็ดหยังกัน
เขาพากันส่อนขวัญบักสิงตินั่น
ส่อนขวัญ
เออมันก็เป็นประเพณีพิธีกรรมความเชื่ออย่างหนึ่งนั่นล่ะ หม้องใดมันเกิดเหตุญาติพี่น้องเขาก็สิไปสอนเอาขวัญ กลับมาบ้านมาเรือน
คุณพ่อคะนี่ก็เป็นวิธีการช้อนขวัญใช่ไหมคะหนูรบกวนให้คุณพ่อเล่าให้หนูฟังอีกรอบหนึ่งหน่อยได้ไหม
คืออย่างนี้พิธีช้อนขวัญมันก็มีมาแต่โบราณเนาะ
ค่ะ
สมมติว่า คนมาประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
ที่ตรงนี้ ก็มาซ่อนตรงนี้
อืม
ใช่แล้วครับน้องสายป่าน หากประสบอุบัติเหตุตรงไหน ก็ต้องไปช้อนขวัญตรงนั้น ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีช้อนขวัญหรือส่อนขวัญ จะมีขันห้าเพื่อขอขมาพระแม่ธรณี คือสวิง ฝ้าย หมากพลูข้าวเหนียว ไข่ต้ม ดอกไม้ และเสื้อผ้าผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ จากนั้นก็จะรวบสวิงและนำผ้ามาคลุม แล้วนำกลับบ้านผู้ป่วยครับ
เราก็ต้องมาซ่อนเอา
ค่ะ
ไปบ้าน ไปให้
อืม
คนเฒ่าคนแก่ ผูกแขนให้
ค่ะ
แล้วก็อวยพรให้อย่างเงี้ย
ค่ะ
พิธีกรรมนี้เป็นความเชื่อของภาคอีสานที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยทางใจ จะด้วยการประสบอุบัติเหตุ หรืออาการบาดเจ็บทางกายก็ตาม เมื่อบุคคลใดเกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้น ก็จะทำให้ขวัญหนีดีฝ่อครับ แม้หายป่วยแล้วก็จะมีอาการซึมเศร้า ไม่สดชื่นไม่แจ่มใสเหมือนคนปกติ จึงทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่มักจะทำพิธีนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการนำขวัญและกำลังใจของคนคนนั้นกลับมาบางคนเชื่อว่าหากไม่ทำพิธีช้อนขวัญ คนป่วยก็จะกลับมามีอาการอีกครับ
วันนี้หนูก็ต้องขอบคุณพ่อทองดีพ่อยศแม่โสมนะคะที่พาหนูมาตามรอยหนังเรื่องสัปเหร่อนะคะก็ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมความเชื่อนะคะพิธีกรรมทางด้านศาสนาก็อย่างที่คุณลุงสัปเหร่อเนาะในเรื่องได้พูดเอาไว้ว่าเอาคนตายเป็นครูเอาคนอยู่เป็นนักเรียนสำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
วันนี้พ่อก็มีฝ้ายผูกแขนมาด้วย เป็นคำเชื่อคือคำผูกแขนนี้ ก็ผูกแล้วจะสบาย
ค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุข
ปลูกเลยล่ะให้เห็น
ให้มีความสุขความเจริญ
อืม
อย่ามีทุกข์มีโศกอย่ามีโรคมีภัยอย่ามีเสนียดจังไห้มาบังเบียดเด้อ
ค่ะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้ได้มีมีอายุมั่นยืน105
แม่ผูกแขนให้ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยจงมีความสุขความเจริญไปหน้ารุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ ให้อยู่ตลอดปลอดภัยให้เป็นเจ้าเป็นนายได้เป็นชื่อเป็นเสียงให้แม่รับรู้นำเด้อลูกเด้อ
สาธุขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้หนูก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
จ้า